รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ฝากไว้แน่แต่แด่ชนรุ่นหลัง หูกุนนังยังของโบราณ สืบมาแต่เหตุอดีตการ สารปัจจุบันฝากคิด สร้างสรรค์อนาคตเนรมิตช่วยคิดศึกษาสำคัญ คนปลายหลังเขายัง ได้หัน พิพิธภัณฑ์จะรักษาสืบสร้าง พิพิธภัณฑ์ยืนยาวสืบสร้าง
ในปีพุทธศักราช 2499 พระองค์เจ้าจุมพศพงศ์บริพัตร กรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิ์พินิจได้เสด็จมาเยี่ยมชนโบราณสถานและโบราณวัตถุทางภาคเหนือ ในการนั้นพระองค์ได้เสด็จแวะนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระธาตุเสด็จ และทอดพระเนตรเห็นว่า วัดพระธาตุเสด็จ มีโบราณสถานและโบราณวัตถุทรงค่ามากมาย ที่วางกระจัดกระจายไม่เป็นระเบียบเสี่ยงต่อการชำรุดสูญหาย พระองค์เจ้าจุมพศพงศ์บริพัตรจึงมีพระดำริกับพระครูรัตนาคม เจ้าวาดในขณะนั้นว่า ควรจัดตั้งพิพิธภัณฑ์เพื่อรักษาโบราณวัตถุเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาการค้นคว้าสำหรับคนรุ่นหลัง
พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจุมพศพงศ์บริพัตรกรมพระนครสวรรค์ศักดิ์พินิจท่านเป็นผู้ที่มีความสนใจทางด้านประวัติศาสตร์ แล้วก็โบราณวัตถุเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ท่านอยากให้มีการเก็บอย่างเป็นระบบนะคะ จึงได้มีการ ตั้งนะคะตำแหน่งของภัณฑารักษ์ขึ้นมานะคะ ความน่าสนใจคือว่าตำแหน่งนี้มีในพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเป็นที่แรกเลยมั้งคะที่ให้ชาวบ้านเนี่ยเป็นภัณฑารักษ์ในการดูแล
ภายหลังพระครูรัตนาคม รับพระดำริ ของพระองค์เจ้าจุมพจพงศ์บริพัตรกรมหมื่นนครสวรรค์ศักดิ์พินิจมาสานต่อศาลาบาทด้านหลังทิศเหนือ จึงได้ถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุเสด็จและให้มีภัณฑารักษ์คอยให้ข้อมูลกับผู้ที่เข้ามาศึกษาค้นคว้า แต่เนื่องจากพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวบริหารงานโดยกลุ่มชาวบ้านและพระภิกษุในพื้นที่ จึงทำให้ขาดการจัดการที่เป็นระบบ
มันก็ระเขะระขะไปนะมันก็อยู่เป็นบางจุดไงเป็นอยู่ในกุ๊กในกล่องอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้รื้ออยู่ซอกนู้นซอกนี้
ก่อนหน้านี้ด้วยความที่เราไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยทั้งพระทั้งคณะศรัทธาเนี่ย ได้ทอดทิ้ง งานศิลปกรรมโบราณวัตถุสำคัญสำคัญของวัดโดยรู้เท่าไม่ถึงการไปเยอะมาก
เมื่อเนิ่นนานไปพิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุเสด็จก็ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลาซ้ำร้ายความนิยมซื้อขายวัตถุโบราณที่กำลังทวีความเข้มข้นขึ้นในสังคมไทยก็ทำให้พิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุเสด็จถูกคนร้ายเข้ามาโจรกรรมจนพระพุทธรูปเก่าแก่และโบราณวัตถุสำคัญสูญหายไปจำนวนมาก
หายไปองค์เป็นทองคำนี่นะเจ้าเนาะปุ่นนะเจ้าจะอยู่โซนวิหารพระพุทธที่หายไปนะเจ้าเนาะ
เสียดายจ้ะ
เสียดายค่ะเจ้าตอนนี้ยังตามอยู่นะ
จนกระทั่งในปีพุทธศักราช 2552 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นำโดยสถาบันไทยคดีศึกษา ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ทางสถาบันไทยคดีศึกษา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงประสานงานกับทางวัดเพื่อปรับปรุงอาคารศาลาบาทด้านทิศใต้เพิ่มเติมและพัฒนาการจัดพิพิธภัณฑ์ให้เป็นระบบมากยิ่งขึ้น
ตอนนั้นเราเห็นว่า วัดเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์อยู่แล้ว แต่ว่าก็ปิดตัวลงไป โดยสถาบันไทยคดีก็ พยายามปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ขึ้นมา แต่ว่าเราทำในลักษณะใหม่ คือเราไม่ได้ไป จัดของเข้าตู้แล้วกลับมาเลยอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่เราใช้กระบวนการทางด้านพิพิธภัณฑ์วิทยาเนี่ยดำเนินการ ก็ต้องเริ่มจากการทำทะเบียนโบราณวัตถุก่อน ครั้งแรกที่เราลงไปเนี่ยก็จะมี มีชาวบ้านเข้ามาช่วยรื้อของในอาคารออกมาหมดเลย เอามาเรียงจัดเรียงใหม่ มีการสนทนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดระหว่างทำงาน รวมถึงพระสงฆ์ด้วยนะครับ
แต่ก่อนเนาะเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์เนี่ยจะเป็นแบบของที่เก็บรวมๆกันไว้ดูแล้วไม่มีระเบียบระบบนึกอยู่กันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้ดูว่าเป็นสัดส่วนที่น่าชมน่าดู
เปิ่นเข้ามาเจ้าบ้านคนในชุมชนน่ะเจ้าเปิ่นจะกลัวนะเจ้ากลัวว่าทาง
หวง
ไอ้เปิ่นจะมาหลอกมาลักเอาขอบมาคว้าเฮาไอ้เนี่ย ป้านตัวกุนไปไปติ๊กๆอ่ะกลัวเปิ่นยิบหยังกับพอนะเจ้าเนาะ
เวลาเปิ่นทำความสะอาดว่าของมันยังอยู่ตรงใดเอาเวลาทำความสะอาดเราเวลาเปิ่นยกไปไหวกับโต๊ะตามตูดไปเนี่ย
โอ้ ตัว ไปติ๊กๆอ่ะ
เนี่ยตัวไปหาว่าเปิ่นจะเอาวางไว้ไหนเนี่ย
ในตอนแรกๆอาจจะดูว่าต่างคนต่างทำงานไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ ครั้งแรกๆก็อาจจะยังไม่เชื่อใจกันหรอก เราขึ้นไปหลายๆครั้งอ่ะจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้เอาอะไรจากเขามาเลย
เปิ่นก็ยังใจเฮาเฮาก็ยังใจเปิ่นว่าเปิ่นจะจริงใจกับเฮาก่อยเนี่ย
หลังจากทำทะเบียนแล้วเนี่ยเราก็คิดกันว่าเราจะใช้ อาคารเดิมหรือว่าเราจะเปลี่ยนอาคารใหม่ดี ก็ปรากฏว่าอาคารเดิมถูกโจรกรรมแล้วมันเป็นอาคารที่อยู่ริมฝั่งถนนด้านนอกนะไม่เหมาะสมละเราก็เลยย้ายมา จัดแสดงใหม่ที่ศาลาบาทฝั่งด้านใต้นะครับที่ตรงข้ามซึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบันนั่นแหละนะครับ มิติอีกมิติหนึ่งที่ทำให้พิพิธภัณฑ์นี้เคลื่อนไหวอยู่ตลอดก็คือว่าได้ศรัทธาของชาวบ้านจริงๆเลย อย่างพี่ทับทิมเนี่ย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยจนถึงทุกวันนี้14 ปีละก็ยังเหมือนเดิมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นอ่ะ คือพร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือตลอดเวลาเลย
ก็เข้ามาเป็นจิตอาสานะเจ้าอยากจะให้วัดเฮาน่ะมีความสะอาดแล้วก็คนในชุมชนมีความสามัคคีนะเจ้า ได้ร่วมกันช่วยกันเก็บ รักษาของเก่านะเจ้าเนาะไขติมาดูแล้วนะเจ้า ก็ใบฮื้อเปิ่นได้แตะตองนะเจ้าเนาะเฮาจะเก็บไว้ตีฮื้อเป็นตีสำคัญสำคัญนะเจ้าไอ้ฮื้อเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์นะเจ้าเนาะ
พอดีธรรมศาสตร์เข้ามาเขาก็เห็นภาพว่า ของมีค่ามันมีเยอะ ก็เลยช่วยกันมาพัฒนาเอามาซ่อมอันไหนมันผุมันพังก็ซ่อม
ในพิพิธภัณฑ์จะมี โบราณวัตถุประมาณว่าอาจจะมีอยู่2ประเภทใหญ่ๆนะครับประเภทแรกคือเป็นโบราณวัตถุที่แสดงถึงประวัติความเป็นมาของวัดนะครับอย่างเช่นพวก ช่อฟ้าเซรามิกนะครับส่วนประกอบต่างๆของประตูโขงอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ เป็นข้าวของเครื่องใช้ที่เจ้านายในเมืองลำปางเนี่ยหรือชาวบ้านเนี่ย บริจาคถวายให้กับวัดพระธาตุเสด็จนะครับ ก็จะมีความสำคัญทั้งสองส่วนนะครับ ส่วนที่น่าสนใจก็คือส่วนที่เป็นข้าวของเครื่องใช้นี่แหละนะครับเพราะว่า มันเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตแล้วก็สามารถที่จะบอกเล่าประวัติความเป็นมาอะไรต่างๆได้อย่างซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกับสังคมได้
สำหรับชิ้นนี้ก็คือช่อฟ้าของวิหารหลวงช่อฟ้าเดิมนะครับผมของเดิมของจริงนั้นนะครับผมก็นำไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูนในการสร้างนะครับผมเราใช้วัสดุท้องถิ่นที่มีอยู่ในจังหวัดลำปาง ที่ลำปางเนี่ยเราเป็นแหล่งดินดีที่ใช้ทำเซรามิกนะครับผมเขาเรียกว่าเป็นโบราณวัตถุที่มีคุณค่ายิ่งของวัดพระธาตุเสด็จนะครับผมตรงนี้เขาเรียกว่าหีบพระธรรมนะครับผมหีบพระธรรมก็สำหรับเก็บคัมภีร์ต่างๆของทางวัดนะครับเพื่อที่จะรักษาคัมภีร์นั้นให้มีอายุยืนนานนะครับป้องกันปลวกแมลงต่างๆ
ชิ้นที่อยากให้ดูก็ยังไม่ได้จัดแสดงเป็นตั้งธรรมหลวงแผ่นผ้าบุทองนะประกอบอยู่กับเครื่องตั้งคัมภีร์นะเป็นของที่ทำจากของมีค่าคือทองคำ นะครับแล้วก็แม่เลี้ยงป้อมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นผู้บริจาค
เป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ในวันนี้ทาง หลวงพ่อพระครูโสภิตพัฒนานุยุคเจ้าวาดวัดพระธาตุเสด็จก็จะได้นำของสำคัญของวัดอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับงานประเพณีเดือน 5 ก็คือผ้าตั้งธรรม นะครับซึ่งผืนนี้จะเป็นของที่มีความพิเศษผ้าตั้งธรรมนะครับก็จะมีความเกี่ยวข้องกับผู้ที่ให้การอุปถัมภ์ของวัดในนี้ก็จะบอกรายละเอียดว่าเป็นภาพเทพบุตรหนึ่งองค์พร้อมด้วยเครื่อง ครับมีนาค4ตัว เป็นสมบัติของวัดเสด็จลำปางโดยแม่เลี้ยงป้อมบริบูรณ์เป็นผู้ถวาย
สำหรับสิ่งที่เราเห็นในขณะนี้ ไม่ได้พบเห็นบ่อยๆเลย การที่วัดพระธาตุเสด็จสามารถจะรักษาสิ่งที่มีคุณค่าแบบนี้ ได้เนี่ยเป็นการสืบทอดสิ่งที่เป็นมรดกวัฒนธรรมของคนไทยยวนล้านนา ลำปาง
เวลามีการที่จะพระสงฆ์จะขึ้นเทศนะครับโดยเฉพาะในอดีตก็จะนิยมเทศบนธรรมาสน์ทรงปราสาทก็จะมีการนำพระคัมภีร์มาตั้งไว้ข้างบนก่อนเทวดาก็เหมือนทำหน้าที่ในการรักษาเป็นมรดกพุทธศิลป์นะครับสำคัญของวัดพระธาตุเสด็จนะครับที่ยังรักษาไว้โดยท่านพระครูโสภิตพัฒนานุยุกเจ้าวาดท่านก็ได้รักษาไว้ ในสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นพุทธศิลป์สกุลช่างลำปางเนาะ ที่เกี่ยวกับเครื่องเงินเครื่องทอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเห็นมรดกวัฒนธรรมของคนลำปางที่เป็นช่างเงินช่างทองโบราณเนี่ยเรามาดูตัวอย่างตรงนี้ได้ว่านี่เป็นสิ่งสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
วัดพระธาตุเสด็จจึงเป็น Community Museum ที่บริหารจัดการโดยได้รับความร่วมมือจากวัด ชุมชน และสถาบันการศึกษา ที่เล็งเห็นคุณค่าของโบราณสถานและโบราณวัตถุ พิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุเสด็จจึงเป็นตัวอย่างของการดำเนินงานในเชิงอนุรักษ์ที่กลุ่มคนในชุมชนเป็นผู้ริเริ่มโดยไม่รีรอการสนับสนุนจากทางรัฐ
วัดพระธาตุเสด็จเองก็มีคัมภีร์ใบลานจำนวนหนึ่งซึ่งจากสมมติฐานเนี่ยผมก็เชื่อว่าจริงๆในอดีตคงมีเยอะมากกว่านี้มากหลักฐานอื่นๆเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าวัดมีความเจริญรุ่งเรืองมากอาจจะไม่ได้มีเท่านี้แต่อาจจะโดนขนย้ายไปที่อื่นไปเก็บรักษายังที่ที่ปลอดภัยกว่าซึ่งเรื่องพวกนี้วัดในภาคเหนือมีค่อนข้างจะเยอะเรื่องการย้ายไปเก็บรักษาในที่อื่นแล้วไม่ได้คืนกลับมาเนี่ย
ทำคัมภีร์ใบลานปั๊บสาโบราณต่างๆนะครับก็จะเป็นชุดเอกสารหรือเป็นคลังข้อมูล นะครับซึ่งเราก็พบข้อความสำคัญที่มีการบันทึกเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆของวัดพระธาตุเสด็จรวมถึงบริบทพื้นที่สังคมในแต่ละยุคสมัยนะครับ
อันนี้เรียกว่าคัมภีร์สำคัญที่สุดของศาสนาพุทธ คือคัมภีร์กรรมวาจา ซึ่งเป็นคัมภีร์สำหรับการบวชพระภิกษุ เพราะฉะนั้นคัมภีร์พวกนี้คนธรรมดานี่ไม่กล้าสร้างถวาย แต่คนที่จะสร้างได้คือคนที่มีฐานะสูงในสังคมมีเงินมีทุนทรัพย์เพราะจะต้องจ้างช่างชั้นดีมาทำแล้ว หนังสือที่จารึกตรงนี้เป็นภาษาบาลีจะผิดไม่ได้เลย
สิ่งที่น่าสนใจอีกกลุ่มชุดหนึ่งนอกจากจะเป็น สิ่งของจัดแสดงก็จะเป็นภาพเก่าภาพเก่าเนี่ยมันสามารถบอกเล่าเรื่องราวของวัดพระธาตุเสด็จได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้เราทำเห็นถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธาตุเสด็จตั้งแต่อดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันในแต่ละยุคแต่ละสมัย
แต่เดิมที่มาวัดเสด็จเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นที่วัดที่เก่าเนาะแต่พอทางธรรมศาสตร์หรือทางอะไรเนี่ยเข้ามาบูรณะหรือมาทำเนี่ยเราได้พาเด็กมาในส่วนหนึ่งเด็กจะซึมซับในเรื่องของความดีงามในเรื่องของศีลธรรมจรรยา ไปโดยที่เขาไม่รู้ตัวโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปสอนเขาแต่เขา ได้เรียนรู้จากสิ่งที่บรรพบุรุษได้ทำดังนั้นจากตรงนี้เด็ก จะได้มีความงอกงามนะความคิดบางอย่างในเรื่องของศีลธรรมจรรยาเนี่ยมันต้องเป็นความงอกงามที่เกิดจากภายในของเด็กดังนั้นเด็กที่มาที่วัดในนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีความภูมิใจ พอเด็กมาเด็กก็จะภูมิใจไม่ว่าจะอยู่โรงเรียนไหนปุ๊บเนี่ยสักวันหนึ่งเขาก็คิดถึงวัดแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ว่าเขาไปอยู่ทำงานที่ไหนเขาก็จะคิดถึงว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วัดเนี่ยพัฒนาขึ้น
4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเริ่มเห็นว่ามีเยาวชนที่พอที่จะสืบสานได้เขาโตขึ้นเขามาเรียนที่กรุงเทพจบกลับไปแล้วเขาก็ ไปค้นคว้าศึกษาต่อกับเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
ในงานวิจัยของผมมันแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะ ส่วนแรกคือการศึกษาตัววัตถุหรือว่าตัวลายคำ ส่วนที่2คือการออกแบบกิจกรรมเพื่อให้เยาวชนเนี่ยเรียนรู้เพื่อให้เกิดความตระหนักในคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
ครั้งแรกที่มาก็คือมากับอาจารย์ค่ะ สมัยเรียนมหาวิทยาลัย หลังจากที่ได้มากับอาจารย์ในรอบสมัยเป็นนิสิตนะคะ ก็ได้กลับมาอีกครั้งก็คือมาช่วยบูรณะให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลืออย่างเวลามีนักวิจัยมาในพื้นที่ค่ะ มีอาจารย์จากมหาวิทยาลัยมาเก็บข้อมูลก็จะมาอำนวยความสะดวก แล้วก็ในช่วงหลังที่ได้มามีส่วนร่วมกับวัดพระธาตุเสด็จนะคะ ก็ได้เห็นแล้วว่ามีน้องๆคนรุ่นใหม่ที่เป็นคนในชุมชนในพื้นที่เลยเริ่มให้ความสำคัญกับวัดพระธาตุเสด็จ
เยาวชนในชุมชนเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญหรือว่าเป็นตัวแทนของเราหรือของชุมชนเนี่ยในการ present ชุมชนเขาต่อคนบุคคลภายนอกเหล่านี้นะครับส่วนหนึ่งมาจากเณรผู้ที่เคยบวชเรียนในวัดก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับวัดมากหน่อยสำหรับเยาวชนเหล่านี้ผมคาดหวังให้เขาได้ดูแลวัดกับชุมชนต่อไป
เริ่มมาสนใจในวัดพระธาตุเสด็จตอนที่ผมเนี่ยอายุได้13 ปีเนาะตอนนั้นคือกำลังจบป.6 กำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะไปเรียนต่อที่ไหนดีแล้วพอดีแบบว่าทางโลกมันก็อาจจะวุ่นวายผมก็เลยได้มาบวชเป็นสามเณรเนาะอยู่ที่วัดพระธาตุเสด็จแห่งนี้ครับ พอได้เข้ามาบวชแล้วเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่าทำไมคนบ่รู้จักเลยทั้งที่แบบเป็นวัดเก่าแก่แล้วก็เป็นวัดที่แบบสำคัญของเมือง Lampang ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมเนี่ย แบบคิดสนใจและศึกษาในตัวแบบประวัติศาสตร์ของวัดพระธาตุเสด็จแบบจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นมาครับเป็นตั้งแต่ตอนที่เป็นสามเณรเนาะก็หลังจากผม ได้ศึกษาลาเพจไปกันเนื่องจากว่าบ่สามารถศึกษาทางด้านทางของทางโลกได้คือแบบบ่สามารถแบบไปศึกษาด้านดิจิตอลด้านยุคเทคโนโลยีอย่างเงี้ยพระสามเณรเนี่ยมันเข้าถึงยากเลยนะครับแต่ถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยมันแบบโอ้โหเปิดกว้างได้ศึกษาทุกอย่างผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคละลาสิกขามาแล้วก็ทำในส่วนของเพจโปรโมทในด้านเทคโนโลยีด้านเกี่ยวกับว่าการท่องเที่ยวของวัดต่อก็ได้ไปสมัครเรียนต่อด้านของกราฟิกเนาะที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาลำปางครับ
หากคนในพื้นที่ตระหนักถึงความสำคัญเกี่ยวกับการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของตน มรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ก็จะได้รับการบำรุงรักษาให้ยั่งยืนเคียงคู่ไปกับชุมชนได้ยาวนาน คุณค่าของอดีตที่ส่งต่อมาถึงคนรุ่นปัจจุบันก็จะสามารถไปต่อไปถึงอนาคตได้อย่างยั่งยืน
พอเราเห็น เด็กนักเรียนที่ครูพามาลงจากรถเข้ามาในวัดเดินวิ่งเข้ามาดูในพิพิธภัณฑ์เนี่ย มันเกิดความสุข
เรื่องเยาวชนของวัดเป็นจุดหนึ่งที่เราประทับใจที่สุดเลยค่ะเนื่องจากว่าพอเราไปเราก็มีโอกาสได้เอาประวัติศาสตร์เอาภาพเก่าอะค่ะไปฉายสไลด์นะคะเราก็เห็นน้องๆมานั่งฟังที่สำคัญคือเขาตอบคำถามเราได้หมดเลย พอเราฉายภาพนี้เขาก็ตอบได้ว่าเป็นภาพของวิหารอะไรตำแหน่งอยู่ตรงไหนค่ะ แล้วก็มี คุณตาคุณยายมานั่งฟังตอนที่เราฉายภาพอะค่ะเราก็เลยเห็นบรรยากาศของการเหมือนเติมเต็มคนในเจเนอเรชันเก่ากับใหม่นะคะเพื่อที่จะให้เป็น ส่งไม้นะคะเป็นการส่งไม้ไปที่เยาวชนนะคะให้เขาดูแลวัดต่อ ในเชิงทางวิชาการเนี่ย มันทำให้เรานึกถึงคำคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่า living heritage มันหมายถึงว่าเป็นมรดกที่มันยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ
ก็มีความภาคภูมิใจมีความปิติที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราได้เกิดมาที่นี่ละเราได้ช่วยเหลือชุมชนและเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนอย่างเต็มภาคภูมิแล้วแล้วก็เป็นแบบทำหน้าที่ของชาวพุทธอย่างเต็มตัวครับเนี่ยคือความภาคภูมิใจที่สุดก็คือการได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธอย่างแบบเต็มรูปแบบครับ
ก็ดีใจก็แอบดีใจแล้วก็คิดว่าจะทำยังไงให้เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขามีจิตอาสามีความตระหนักรู้ที่จะช่วยวัดช่วยพิพิธภัณฑ์ต่อสุดท้ายมันอาจจะถูกคัดกรองจนเหลือไม่กี่คนหรอก แต่คนสองคนที่ตั้งใจจริงแค่นี้ก็ทำให้สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นได้พิพิธภัณฑ์ของวัดก็ไปต่อได้
ต้องขออนุโมทนาสาธุกับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็คณะสัตยาญาติโยมทุกท่านที่ได้ร่วมช่วยกันพัฒนาพิพิธภัณฑ์ของวัดพระธาตุเสด็จ โดยเฉพาะในเรื่องของวัฒนธรรม การอนุรักษ์สื่อสาร เกี่ยวกับขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมทางเหนือ ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่ยังขาดไป ก็คือความเชื่อมโยง ระหว่างวัด โรงเรียนที่เรียกว่าบวร เป็นชื่อที่ดูแล้วก็สง่างาม ก็ยังไม่กระจ่างนัก ในเรื่องของการเผยแผ่ในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ข้อมูลข่าวสาร แต่มันมีคนจำนวนน้อย แต่เป็นต้นว่ามัคคุเทศก์น้อยเนี่ยที่จะต้องเชื่อมโยงกับ วัฒนธรรมของเรา โดยเฉพาะพิพิธภัณฑ์ เป็นจุดเด่น แล้วก็เป็นจุดขายของท้องถิ่นเรา
ด้วยความดีใจเนาะภูมิใจมากๆเลยคือตอนนี้เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็น่าดูแล้วก็ถ้ามีคณะศึกษามาหรือว่าผู้เข้าชมมาส่วนตัวอาตมาก็ให้ความสะดวกโดยการนำไปชมแต่ละที่สะดุดตาว่าสิ่งนี้คืออะไรอาตมา อธิบายได้ก็อธิบายให้ คณะเข้าชมว่าส่วนนี้เป็นอย่างนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างไง
เราก็ภาคภูมิใจนะครับว่าจากจุดเล็กๆที่เราทำพิพิธภัณฑ์กันขึ้นเนี่ยนะครับโดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนชุมชนนักวิชาการ นะครับแล้วก็วัดเองเนี่ย ก็สามารถที่จะขยับไปอีกก้าวหนึ่ง
ชุมชนรู้สึกหวงแหน รู้สึกรักในประวัติศาสตร์รักที่จะคิดฟื้นฟูและหันกลับมา
องค์ความรู้และภูมิปัญญาผมก็คาดหวังให้สามารถ รักษาความทรงจำของชุมชน นะครับไปพร้อมๆกับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้โดยที่ไม่ขัดแย้งกัน
วัดเนี่ยจะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับจุดหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าเราจะต้องศึกษาค้นคว้าเรื่องราวเกี่ยวกับวัดวัดนั้นนะครับทำงานร่วมกับคนในชุมชน จะเป็นพระสงฆ์ก็ได้จะเป็นคนในชุมชนที่เป็นระดับเยาวชนก็ได้ หรือเครือข่ายภาคประชาชนที่เขา มีจิตอาสามาร่วมก็ได้เนี่ยนะครับการหาความรู้ร่วมกันเนี่ย แล้วสร้างองค์ความรู้ขึ้นมา สิ่งนี้ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะไปต่อได้
มันไม่ได้แค่ตัววัตถุแต่มันเริ่ม หันกลับมา ในเรื่องของจิตวิญญาณ ของความเป็นอดีตหวนกลับมาเป็นอดีตอีกครั้งหนึ่งให้มันเกิดจารีตที่เป็นอัตลักษณ์ชุมชนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตอีกครั้งหนึ่งองค์ความรู้หรือประโยชน์ที่ได้จากการทำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นหรือชุมชนมันมากมายมหาศาลคือไม่สามารถที่จะพรรณนาได้ทั้งหมดหรอก
อนุรักษ์ไว้ไงของโบราณ เอามาขัดสีสวีวันก็มาจัดไว้ในพิพิธภัณฑ์ ก็รักษาไว้ให้ลูกให้หลานต่อ
พิพิธภัณฑ์วัดพระธาตุเสด็จจึงเป็นสิ่งที่แสดงถึงความตื่นตัวของคนในชุมชนเกี่ยวกับการอนุรักษ์เป็นเครื่องแสดงถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของท้องถิ่น ได้อย่างเป็นที่ประจักษ์
Amarin Tiwi.